ในโอกาสต่อไป พึงตั้งจิต สร้างศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใสอย่างลงในพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามให้จิตเกิดความมั่นคง ให้เกิดความแน่วแน่ทางจิตใจ เพราะการทำสมาธินั้น ต้องตั้งจิตใจให้แน่วแน่ ถ้าจิตใจไม่แน่วแน่ อารมณ์อื่นก็จะแทรกได้ง่าย เหมือนกับเราตั้งใจจะทำอะไร ถ้าตั้งใจไว้อย่างเด็ดเดี่ยวแล้วว่า แม้จะมีอะไรก็จะทำให้ได้ ถึงแม้มีอุปสรรคก็สามารถผ่านไปได้ฉันใด ทางจิตนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านกรรมฐานไปอยู่ในป่า ซึ่งจะมีอุปสรรคต่างๆนานาประการมีสัตว์ร้ายเป็นต้น เมื่อจิตใจของท่านแน่วแน่แล้ว ก็จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเริ่มต้นของการทำสมาธิ ก็ต้องสร้างศรัทธาปสาทะ เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ยินดีในพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา ยินดีในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นคำสอนอันล้ำเลิศ ไม่มีคำสอนของศาสดาอื่นหรือผู้ใด ที่จะเปรียบเทียบให้เห็นเป็นของจริงหรือทำให้จิตใจผ่องแผ้ว เหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ นึกถึงพระสงฆ์ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีความเรียบร้อยทางวินัย เป็นเหตุให้น่าเลื่อมใส อย่างจิตใจของบุคคลผู้พบแล้ว ทำให้เกิดปิติความยินดี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการ เมื่อได้เคารพนับถือ ดีแล้ว จะสร้างศรัทธาความเชื่อมั่นในทางจิตใจให้เกิดมีขึ้น อันจะเป็นแรงอุดหนุนใจของเราให้เกิดความมั่นคงในทางธรรมสมาธิ คำว่าสมาธิ แปลว่าความตั้งใจมั่น ความตั้งใจมั่นในทางสมาธินั้น คืออบรมจิตใจของตนเอง ให้จิตใจมีความมั่นคงอย่างหนึ่ง มีอารมณ์ที่น้อยที่สุดเหลือแต่เพียงอารมณ์เดียวอย่างหนึ่ง คือจิตของคนเรานั้นชอบคิด ชอบนึกไปเรื่องราวต่างๆและเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนไว นึกอยู่อย่างนี้ว่าพุทโธ พอตาเห็นรูปลืมพุทโธก็เปลี่ยนไป และเมื่อตาเห็นรูปได้หูได้ยินเสียง ก็ลืมสิ่งนั้นไปเป็นจับไปทางเสียงเป็นต้น แปรปรวนผันผวน โยกไปสายมา ตามอารมณ์นั้นๆอยู่เสมอ แต่เพราะเราเคยชิน จึงไม่รู้สึกว่ามันหนักหนาอะไร แต่ผลเสียหายก็คือ จิตไม่มีพลัง เมื่อจิตไม่มีพลังจึงแม้ท่องจำบทคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ แต่ก็ไม่มีพลังในการพิจารณาธรรม หรือแยกแยะธรรมให้ออกเป็นสัดเป็นส่วน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เพราะจิตไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า จิตรวมดีแล้วมีกำลัง จึงจะสามารถรู้จักคำสอนแยกคำสอนให้เห็นตามความเป็นจริงได้ เช่น ความเป็นผู้มีปัญญา ถ้าเมื่อจิตสงบแล้ว แยกปัญญาออกไปเป็นโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการคือจิตฝักใฝ่ หรือคิดหาต้นเหตุ สาวไปหาต้นเหตุว่าสิ่งนี้มาจากอะไร ก็คืออาการส่วนหนึ่งของปัญญา หรือประการหนึ่งคำว่าอุบายคือโกศล <coughs> ก็เช่นเดียวกัน เมื่อจะมีสิ่งนั้นได้ ทำอันนั้นได้ก็เพราะจิตใจสงบดีแล้ว คำว่าสมาธิที่แปลว่าจิตตั้งมั่น หรือใจตั้งมั่นนั้น เป็นงานควรแก่งานทั่วไปทั้งทางคดีโลกและคดีธรรม และทั้งทางโลกิยะและโลกุตระ ผู้ที่จะศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาก็ดี ทำการงานต่างๆก็ดี ก็ต้องมีความตั้งใจ ความตั้งใจนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของสมาธิ ถ้าหากว่าตั้งใจ สงบอยู่ได้หรือตั้งมั่นไม่แปรผัน อยู่เป็นพักๆเป็นชั่วขณะชั่วครู่ ก็มีชื่อเรียกว่าคณิกะสมาธิ และคณิกะสมาธินั้นชำนาญมากเข้า ก็ตั้งได้อยู่นานมากเข้าแต่ยังไม่แนบกับอารมณ์เพราะจิตเดินอยู่เสมอ นี่เรียกว่าอุปจารสมาธิ และเมื่อจิตเป็นอุปจารสมาธิบ่อยๆเกิดความชำนาญมากขึ้น จิตก็ สงบแนบนิ่งไปกว่านั้น เรียกว่าสนิทกับอารมณ์ แนบกับอารมณ์ นิ่งอยู่โดยไม่มีสิ่งอื่นมาก่อกวนทางจิตใจ อยู่ได้ตามต้องการ ด้วยความสงบ สมาธิ มีลักษณะสามประการดังกล่าวมาคือ สงบชั่วครู่เป็นคณิกะสมาธิ สงบเป็นพักๆเป็นนานๆชื่อว่าอุปจารสมาธิ สงบอย่างแน่วแน่ จิตแนบแน่นกับอารมณ์ ไม่หวั่นไหวกับอารมณ์อื่นทั้งปวงเป็นอัปปนาสมาธิ สมาธิข้อแรกคือคณิกะสมาธิ อาจจะมีได้กับสามัญชนโดยทั่วไป คือบางทีจิตของเราสบายดีเงียบดีสงบดีว่างๆแต่ไม่ได้ภาวนา จิตก็สงบอยู่โดยที่ไม่มีความวุ่นวายอะไร หรือบางวันที่เรา นอนหลับสบาย พอตื่นขึ้นมาระยะแรกยังไม่คิดเรื่องราวต่างๆขณะนั้นก็คือลักษณะของจิตเป็นคณิกะสมาธิ ส่วนอุปจารสมาธิ ก็คือตั้งใจปฏิบัติให้มากขึ้นให้มั่นคงยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ถึงกับแนบกับอารมณ์เพราะจิตเดิน อยู่เสมอ ยังไม่อยู่กับที่คือยังไม่หยุด แต่ก็ผลให้จิตได้รับความสงบมากขึ้น บางทีอุปจารสมาธินี้ ก็มีแสงสว่าง เกิดขึ้นกับจิต หรือมีอุคคหนิมิต ติดตาอยู่กับสิ่งที่เห็น เช่นผู้ที่ภาวนากายคตาสติ กล่าวพิจารณาไปว่าหาได้ยังหัวใจ ปัปผาสังปอด เหล่านี้เป็นต้น นึกถึงหัวใจ นึกถึงปอด หรือนึกถึงตับ อย่างใดอย่างหนึ่งจิตไปรวมอยู่ตรงนั้น แล้วก็เห็นสิ่งนั้นเหมือนตาเห็น แต่เป็นอยู่ได้ชั่วครู่หนึ่งก็ค่อยเลือนไปหายไป นี่ก็เป็นอุปจารสมาธิ อันเป็นเหตุ ให้จิตใจของเราฝักใฝ่ อยู่กับสิ่งเห็นนั้น และมีกำลังที่จะปฏิบัติธรรมด้วยความภาคเพียรให้มากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น แต่อย่าไปติดอย่าไปอยากได้ ทำใจให้เป็นกลางไว้ สมาธิก็จะมากขึ้น ทั้งสองอย่างคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ เป็นอารมณ์อันหนึ่ง ซึ่งจะ ทำให้บ่อยๆเข้าชำนาญมากเข้า จนจิตแนบกับสนิทได้กับจิตได้เป็นอัปปนาจิต ก็จะเป็นอัปปนาสมาธิ จิตที่แนบอยู่กับอารมณ์ คืออยู่กับอารมณ์ อารมณ์ไม่เดินไม่ส่งไม่สาย จิตอยู่กับอารมณ์นั้นนิ่งอยู่กับอารมณ์นั้น ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบเหมือนเมฆ ที่ลอยลอยลอยมาแล้วก็มาหยุดตัว ก็ทำให้เงาของเมฆนั้นอยู่นิ่ง กับตรงนั้น ตะวันส่งเงาเมฆ ถึงตรงไหน เงาก็นิ่งอยู่ตรงนั้นเพราะเมฆนิ่งฉันใด จิตนี้ก็เหมือนกัน อยู่กับอารมณ์ที่ภาวนา ไม่เคลื่อนคล้อยไปทางอื่นก็แนบสนิทกับจิต จิตที่เป็นอัปปนานี้ เป็นสิ่งที่ต้องการของพระโยคาวจรคือผู้ปฏิบัติธรรม เพราะเป็นพื้นฐานของวิปัสสนา และจิตที่เป็นอัปปนาสมาธินี้ ถ้าหากว่าในขณะเป็นอัปปนาสมาธิไปเพ่ง ก็เกิดได้ทั้งรูปฌานและอรูปฌาน ถ้าหากว่าจิตนั้นไปพิจารณา ก็จะเกิดญาณทัศนะของวิปัสสนา เพราะฉะนั้นพลังของจิตที่เป็นอัปปนานี้ จึงมีพลังควรแก่วิปัสสนา สมาธิสามประการทำให้มากๆทำให้บ่อยๆย่อมมีคุณตามลำดับ เกิดความสงบเกิดสติเกิดปัญญาเกิดคุณธรรม ตลอดจนรู้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงดังกล่าวมาได้ ทำอย่างไรจึงจะทำ สมาธิให้เกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีความตั้งใจโดยใจความ คือมีศรัทธาประสาทะที่มั่นคง รักษาศีลให้กายวาจาใจสะอาดอยู่เสมอ มีความภาคเพียรพยายาม ศึกษาข้อปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วใช้ความภาคเพียรอย่าย่อท้อ อย่าเบื่อหน่าย ต่ออารมณ์ของนิวรณ์ มีความอดทน ต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับทางกาย ตลอดจนมีสติ ตั้งมั่นอยู่เสมอ รู้อารมณ์อยู่ทุกขณะ ในความเป็นไปของจิต เช่นในสติปัฏฐานแสดงว่า จิต ที่มีอกุศลก็รู้ ไม่มีอกุศลก็รู้ คือมีนิวรณ์กามฉันท์ก็รู้ มีนิวรณ์พยาบาทก็รู้ เหล่านี้เป็นต้นหรือจิตที่ว่างปราศจากนิวรณ์แล้วก็รู้ ความเป็นผู้มีสติรู้อยู่กับจิตของตนอยู่เสมอ ถ้าความรู้นั้น แนบแน่นสนิทกับจิตก็เป็นอัปปนาจิต และอัปปนาจิตที่เกิดขึ้นบ่อยๆมากๆก็จะเกิดความชำนาญ นึกได้ถึงครั้งคราวใดอารมณ์อันใด ที่จิตเคยถึงเคยสัมผัส เมื่อนึกถึงอารมณ์นั้น จิตก็จะส่งไปในอารมณ์ของอัปปนา หรือเคยหายใจเข้าออกจนนิ่ง ลมหายใจไม่มีที่จริงมี แต่เหมือนไม่มี เมื่อนึกถึงลมหายใจนิ่งเหมือนไม่มี จิตก็มุ่งสู่ไปตรงนั้น เพราะได้สัมผัสมาแล้ว เพราะฉะนั้นทำให้บ่อยๆ ทำให้มากๆทำให้เกิดขึ้น ถึงแม้ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร ทำสมาธิหรือนึกถึงพุทโธ ภาวนาสมาธิครั้งคราวใด สงบก็เป็นบุญไม่สงบก็เป็นบุญ สงบก็เป็นความดีไม่สงบก็เป็นความดี เพราะในที่ขณะที่เราตั้งใจภาวนานั้น จะเป็นโอกาสที่กายวาจาจิตความเห็นของเราไม่เบียดเบียนใครเลย เบียดเบียนสิ่งหนึ่งก็คือเบียดเบียนกิเลส เบียดเบียนนิวรณ์ ให้กามฉันท์ออกไป พยาบาทออกไป ถีนมิทะออกไป อุทธัจจะความฟุ้งซ่านออกไป วิจิกิจฉาความลังเลออกไป เบียดเบียนอกุศลธรรม ก็เพื่อสร้างกุศลธรรม ในจิตได้แก่จิตผ่องแผ้ว ปราศจากโลภะโทสะโมหะให้เกิดมีขึ้น อันนี้เป็นธรรมชาติ ที่ผู้ปฏิบัติก็จะต้องพึงชำระ ให้สะอาดอยู่เสมอ เหมือนเรือนเป็นที่อาศัยของบ้านเรา จากที่นั่งที่นอนก็ดี ก็มักจะต้องทำความสะอาดไว้ให้อย่างสม่ำเสมอ จะได้นั่งนอนอย่างสนิทใจเป็นต้น เรือนใจของเราก็เช่นเดียวกัน จะต้องทำความสะอาดปราศจากโลภะ ปราศจากโทสะปราศจากโมหะ ถ้าเรียกในสายพระ ในพระปฏิบัติท่านก็ต้องปราศจากราคะ ปราศจากโทสะปราศจากโมหะ เป็นวิธีทางของปฏิบัติทางพระเพราะฉะนั้นใจ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการปฏิบัติกิจต่างๆทางโลกทางธรรม ผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยา ก็ต้องมีความตั้งใจมั่นในการเรียน การตั้งใจมั่นในการเรียนก็คือการแรกเริ่มของสมาธิ ถ้าไม่มีการเริ่มตั้งใจมั่น ในการเรียนสมาธิไม่มีเรียนก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แม้การงานอื่นก็เช่นเดียวกัน ส่วนยิ่งการปฏิบัติธรรมต้องมีความตั้งใจให้หนักแน่น อดทนต่อทุกข์ภายนอกภายใน ถึงแม้ทุกขเวทนาที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่เหลือวิสัย ก็ข่มไว้ ไม่ให้ครอบงำจิตใจ โดยให้รู้ตามความจริงว่าทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น เป็นส่วนของกาย แต่สิ่งที่เราปฏิบัติเป็นส่วนของจิต จิตกับกายรู้จักเป็นคนละส่วนแล้วก็จะรู้จักแยก แยกกายไปส่วนหนึ่ง กายเจ็บก็เจ็บไปไม่ได้เกี่ยวกับจิต ไม่ได้เกี่ยวกับจิต จิตต้องการสงบเมื่อสงบสงบสงบไปเพราะฉะนั้นจิตของคนใดสงบแล้ว จึงสามารถดับทุกขเวทนาทางกาย ให้เบาบางและหมดไปได้ ด้วยเหตุนี้ การทำสมาธิ จึงเป็นคุณธรรมอันล้ำเลิศ ยังจิตใจของบุคคลให้ผ่องใส รู้เห็นตามความเป็นจริง ในสภาวะธรรมที่เป็นจริง จิตของบุคคลผู้ฝึกมาแล้ว ย่อมมีคุณมีประโยชน์มาก จิตที่ไม่ได้ฝึกไม่มีกำลัง เพราะพลาไป ไม่มีที่รวม เหมือนกับว่าถ้าหากว่าแสงไฟ อันหนึ่งอันใด เราอะไรไปห่อหุ้มไว้ให้มันรวมตัวมันจะมีพลังแรง ถ้าหากว่าไม่มีอะไรไปหุ้มไว้มันก็กระจายไป พลังแรงมันก็ไม่มีจิตนี้ก็เหมือนกันฝึกไปแล้วก็คือฝึกความรวมของพลังจิต เมื่อมีการฝึกรวมพลังจิตให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกส่วนของพลังจิตมาอยู่ในที่เดียวกันจิตก็จะมีพลัง จะเรียนก็มีพลัง จะปฏิบัติก็มีพลัง ทั้งทางโลกทางธรรมก็มีพลัง จึงจะเกิดผลสำเร็จได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นสมาธิฝึกไว้บ่อยๆ ฝึกไว้มากๆฝึกไว้สม่ำเสมอ มีเวลาว่างช่วงใด นึกถึงอารมณ์ของสมาธิให้สม่ำเสมอนานๆไป ความสงบนั้นเป็นธรรมชาติก็จะเกิดขึ้น ทุกคนมีสิทธิ ตามคำสอนของพระศาสดาที่สอนไว้ว่าอย่างไร จะสามารถปฏิบัติในสิ่งนั้นได้ เพียงแต่ต่างกันก็คือช้าและเร็ว ขึ้นอยู่กับความเพียรความพยายามและบุญกุศลต่างกล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นทำให้มากซึ่งสมาธิ ทำให้บ่อยๆซึ่งสมาธิ ทำไว้ให้สม่ำเสมอซึ่งสมาธิ เพราะสมาธิยังจิตใจของบุคคลให้สงบสุขด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไปจงตั้งจิตปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้เป็นอารมณ์ ให้มากๆจนจิตเกิดปิติความอิ่มใจเกิดเป็นพลัง แล้วตั้งใจนึกถึงคำภาวนาพุทโธ ด้วยความมีสติ มีใช้สติครับเป็นธรรมะ ที่คอยดูแล สภาพของจิตที่นึกว่าพุทโธนั้นอยู่ อย่าให้พลั้งอย่าให้เผลอ ถ้าหากว่าเผลอก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ คุมสติให้ตั้งมั่น การที่มีสติคุมจิตให้เป็นสมาธิ และก็จิตก็มีสมาธิก็คือจิตที่มีสติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้นผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิดีแล้วจึงรู้รอบคอบ รู้ไปเพื่อความเจริญของจิต ก็เพราะรวมสติเข้าด้วยสติก็รวมสมาธิด้วย มีสภาพเป็นอย่างนี้ สติรวมสมาธิ สมาธิอยู่ด้วยกับสติจิตตั้งมั่น สติก็ตั้งมั่น ก็ทำให้ทั้งสติเข้มแข็งขึ้น และจิตคือสมาธิก็เข้มแข็งขึ้น ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจบำเพ็ญกุศลทางสมาธิให้มากๆให้บ่อยๆ ให้สม่ำเสมอ เพื่อเป็นอารมณ์ของจิตแห่งความสงบ อันจะเป็นกุศลพิเศษ ที่เราได้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นต่อนนี้ไปถึงเวลาควรแก่การปฏิบัติในทางจิตภาวนา จงตั้งจิตตั้งอารมณ์ของจิตใจของเราให้แน่วแน่ให้เบิกบานให้มั่นคงไม่ท้อถอย แล้วตั้งใจภาวนาด้วยความมีสติตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป